สวัสดีค่ะพี่น้อง สวัสดีตอนเย็นหลังเลิกงานนะคะ นี่ค่ะ อันที่อาอ้อยไปซื้อมานะกับน้องสาวนะคะ นี่ อันนี้ซิ่งค่ะพี่น้อง ซิ่งนะคะ นี่เคาน์เตอร์ที่ว่าสิเฮ็ดนี่พี่น้อง นี่สร้างสร้างมาตั้งไว้แล้ว เพราะว่าอาอ้อยใส่แบบซิ่งสำเร็จรูปมันโยดค่ะพี่น้อง มันโยด มันบ่ค่อยแข็งแรง มันคือโล่นี่บัดนี้ก็เลยได้มาเฮ็ด ซิ่งถาวรเลยค่ะ เอื้อยอยู่เดนมาร์กค่ะ อาต้อยส่งเงินมาให้อาอ้อยเฮ็ดนะคะ นี่ค่ะ สิปูกระเบื้องแล้วก็ เอาซิ่งลงค่ะพี่น้อง แข็งแรงนี่ อยู่ได้โอ้ย เป็นศาสตร์ ถ้าบ่ทุบปูนแตกนะคะ เนี่ยพี่น้องเฮ็ดแบบนี้ล่ะ
โอ้มันเห็ด
เดี๋ยวให้อาอ้อย
มันเห็ดเด็กทีจัก
เดี๋ยวให้อาอ้อย
แต่เลย เด็กอะ
ให้สร้างเฮ็ดไปจักวางกันเด้อค่ะเด้อ อาอ้อยจะเอามาสู้ให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งแต่ไปซื้อมา
สำเร็จรูปแบบ
ว่าเอามาเฮ็ดหยัง ให้สร้างเฮ็ดค่ะพี่น้องอาอ้อยมีหน้าที่ถ่ายคลิปให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งนำค่ะ เบิ่งความสวยความงามค่ะพี่น้องเบิ่งไป หาผู้ใดว่าเออลองเฮ็ดคืออาอ้อยดูมันแข็งแรงดีค่ะ เนี่ยอันนี้เบื้องหลังนะคะ เดี๋ยวเฮาถาเบิ่งเบื้องหน้านำกันค่ะพี่น้อง ให้พี่สาวได้เบิ่งนำ
น้อย
นี่ค่ะ
ติดอยู่หน้าบ้านมันนี่เนาะ
นี่ซิ่ง
อยู่ข้างข้าง อยู่ว่างเนี่ย
ค่ะพี่น้องดูเสร็จแล้วงามบ่สีเดียวกันกับพื้นเลย นี่ค่ะ
โอ้ย
โอ้สร้างนี่สุดยอดเลยพี่น้อง
เมื่อระบบแม่
หน่อยเปิดน้ำได้หน่อย นี่ครับพี่น้องงามบ่
ล้างถ้วย เปิดลงแต่แม่น้ำ
ใส่หน้าบ้าน นี่
ลงบ่ได้
ยังสวยเลยเนี่ย อาอ้อยไปซื้อมาให้เพิ่นเฮ็ดให้
มันบ่ได้
เอื้อยส่งเงินมาให้เฮ็ดพี่น้อง อันอันเก่ามันหยวดอันเก่ามันหยวด
มองต้น
ก็เลยได้มาเฮ็ดแบบนี้มันค่อยทน เนี่ยพี่น้องเฮ็ดแบบนี้มันทนผู้ใดมีบ้านอยู่น้ำสวนบ้านสวนค่ะเฮ็ดจั่งซี้ โอ้ยอย่างดีเลยสแตนเลส นี่ค่ะเอื้อยสั่ง ซื้อดีๆไปเลยว่าซั่นให้สร้างเฮ็ดดีๆงานงามบ่พี่น้องงามบ่ใส่แมสเด้อค่ะบางครั้งก็เว้าบ่ชัดนะคะ อย่างสวยเลยสร้างเพิ่งเฮ็ดแล้วพี่น้องยังบ่ได้ ทำความสะอาดนะคะอยาก ให้เบิ่งความสวยงามค่ะพี่น้อง อยู่หน้าบ้านรถแล่นพอดีค่ะพี่น้อง อาอ้อยเลิกงานมาก็เลยไปตลาด ไปแล้วแล้วก็เลยได้มาถ่าย เริ่มแต่เราไปซื้อจนสร้างเฮ็ดแล้วค่ะพี่น้อง เดี๋ยวอาหน่อยจะมาเก็บรายละเอียดค่ะ นี่ยังสวยเลย เนี่ยพี่น้องงามป่ะ อาหน่อยกำลังตรวจความสวยงาม รายละเอียดของสิ่งนะคะ เพิ่นสิเก็บว่าตรงใดมันยังบ่เรียบร้อย
มันปัญหาว่าใช่ไหม โอ้ยยายผีสอง
กอกไม้พี่น้อง อ่า ร่องกอกไม้ สวิงค่ะพี่น้องสวิง สวิงซ้ายขวานะคะ โอเค สม สมบูรณ์แบบนะคะ สมบูรณ์แบบ เดี๋ยวเก็บรายละเอียดต่อค่ะพี่น้อง น้องบัดนี้มาเบิ่งมุมข้าง เนี่ย สวิงซ้ายขวาโอ้สะดวกสบาย อันนี้พี่สาวบอกเลย อาอ้อยเป็นคนบ่ทันสมัยดอก ถึงทันสมัยอาอ้อยก็บ่กล้าซื้อ นี่ ต้องให้พี่สาวซื้อให้ค่อยได้นะคะ ถ้าบอกว่าอ้อยไปซื้อมาสิจกเงินเจ้าของน่ะบ่ซื้อค่ะพี่น้อง เพราะว่าอ้อยคิดว่าใช้อันใดก็คือได้แต่ว่าพี่สาวอยากให้น้องนี่สะดวกสบาย อยากให้น้องไปใช้แบบมันสะดวกสบายตรงนั้นตรงนี้บ่ต้องมายุ่งยากหลายอย่างสินะเพิ่นก็อยากสรรหาให้เฮาค่ะพี่น้องบัดนี้ เปิดน้ำล้างมือค่ะ บ่แม่นระบบสัมผัสจืดจัดก็ไม่เป็นไรเปิดปิดได้ค่ะพี่น้องบัดทีนี้อาอ้อยเกิดความตกใจค่ะพี่น้อง อาอ้อยเปิดน้ำใส่ใส่สิ่งเรียบร้อยแล้วแม่นบ่ อาอ้อยหาหม้องเปิดบ่ออกอาอ้อยซาวหน้าซาวหลังพี่น้อง ก็เลยถามยายเอาแม่แม่น้ำมันออกตรงใดนี่มันออกตรงใดว่าซั่น คุณยายเลาเป็นคนที่ ขี้สังเกตเวลาช่างเอาสิ่งออกมาเขาเฮ็ดจั่งใดเราก็สิเบิ่งเขาเพิ่นเลยบอกให้อาอ้อยว่าถอดนี่ออก มันสิมีอันตะแกรงนี่พี่น้อง <laughs> มันจะมีตัวกรองอาอ้อยนี่บ่ทันสมัยเลย เพราะว่ารุ่นเก่ามันสิมีตะแกรงไว้ยามมันกรองบ่ได้เลยอาอ้อยต้องเอามือ บางครั้งอิหยังติดอาอ้อยต้องเอาอัน ไม้ตะเขียบมาจิ้มเพื่อให้มันไหลสะดวกแต่อันนี้โอเคเลยก็ขอบคุณพี่ต้อยนะคะ ที่เสนอให้น้องซื้อสิ่งดีๆมาใส่ในบ้านนะคะขอบคุณมากๆวันนี้เปิดสวิงซ้ายขวาได้สบาย เนี่ยพี่น้องไม่ได้โฆษณานะคะ ไม่ได้โฆษณา แต่เรา เขาคิดว่ามันสะดวกสบายสำหรับเฮาค่ะ ถ้าอยู่นำเมืองนอกเมืองนาเขาเจ้าใส่เป็นน้ำอุ่นก็ได้ น้ำอุ่นเพิ่นก็จะมี หัวปรับน้ำอุ่นน้ำร้อน สมัยทำงานบริษัท ก็บ่ได้ขายพวกนี้ดอกไปบ้านลูกค้า เขาเจ้าซื้อ พวก built-in เข้าครัวนู่นนั่นนี่ของอาอ้อยก็จะมีพวก ฮูดเตาฝังไปจั่งซี้นะก็ได้ไปแจมนำเขาเจ้าก็ได้เห็นจั่งซี้นะคะ ก็เลย เบิ่งแล้วมันก็สวยงามก็เว้าสู่เอื้อยฟังอยู่ดอกแต่ว่า อาอ้อยสิซื้อเองบ่ซื้อดอกพี่น้องบ่มีเงินซื้ออันนี้พี่สาว ถ้าว่าเจ้าของอยากได้แบบนี้แบบนี้บ่ พี่สาวก็เอาส่งเงินมาให้ขอบคุณพี่ต้อยมากๆนะคะ ที่หาสิ่งดีๆให้น้องใช้สะดวกสบายในบ้านนะคะ ขอบคุณพี่เขยด้วยเจนเซ่น เจนเซ่น กับ อ่าพี่ต้อยขอบคุณหลายๆค่ะ สวยบ่พี่น้อง ยังบ่ได้ทำความสะอาดดอกเพราะว่าช่างเพิ่งเฮ็ดแล้วนะคะ อาอ้อยก็มากะไปตลาดเฮ็ดแนวกินให้คุณยายค่ะ กำลังสิแกงหน่อไม้ส้มใส่ปลาข่อน้อยหลานเพิ่นเอามาฝาก หลังจากนั้นก็เนี่ย เอามาเว้าสู่พ่อแม่พี่น้องฟังว่าไปซื้อมาเรียบร้อยเป็นจั่งใดน้อเป็นจั่งซี้ค่ะพี่น้องงามบ่ชื่นชมกับอาอ้อยนะคะ ได้สิได้ใช้ความสะดวกสบายสิ่งใหม่ๆให้กับเจ้าของ ขอบคุณมากๆค่ะขอบคุณ แฟนคลับทั้งเก่าและใหม่ที่ติดตามดูคลิปของอาอ้อยขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ ดูอาอ้อยโดนๆ ไปนำกันครับพี่น้องมีหยังก็สิเอามา แชร์ประสบการณ์แชร์สิ่งที่เห็นสิ่งที่รู้ให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้แยงอาอ้อยนำ ไปนำกันเด้อจ้าเด้อทุ่งศรีเมืองปีนี้ เพิ่นเปิดอยู่ค่ะพี่น้องจักสิไปเดินบ่บุล่ะย้าน ย้านโควิดเว้าสู่ฟังซื่อๆล่ะ แต่ว่าก็ แต่ว่าก็สิได้ไปเข้าเวรคือเก่าล่ะค่ะพี่น้องเฮ็ดตามหน้าที่นะคะ วันนี้อาอ้อยก็ขอบคุณ พี่ต้อยกับพี่เขยมากๆขอบคุณมากค่ะ